ครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็ พามา ลงปั๊มนะครับปั๊มบาดาล ราคาถูกๆนะครับปั๊ม เนี่ยปั๊ม250 วัตต์ นะครับตามนี้เลยนะครับลองดู ว่ามันจะใช้ได้นานไหม อันนี้ผมใช้กับแผง330 วัตต์นะครับ1แผง เอ้ย300 วัตต์นะครับนู่นแผงอยู่ข้างบน นะครับแผงเอาขึ้นไปแล้ว นี่จะลองลงปั๊มดูนะครับ นี่จะหย่อนไปที่20 เมตรนะครับ เพราะว่าไอ้ นี่มันเป็นปั๊มโยกแล้วเหล็กมันหลุดลงไปมันก็เลยหย่อนได้แค่20 เมตร นะครับผม นะครับอันนี้เป็น บ่อของ ทหารนะครับเขาไม่เจาะให้ เป็นของหลวงเนาะเราก็ อยู่ในป่าครับก็เลย มันน้ำใช้ไม่ค่อยมีแล้วจะถึงหน้าแล้งแล้วก็ จะลองเอาปั๊ม ถูกๆมาใช้ดูนะครับว่าจะทนหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวจะ ลงก่อนนะครับอันนี้ต่อสายไว้แล้ว ก็สายก็ใช้สายนะครับสายจากปั๊มสีแดงก็ประมาณ15 เมตรแล้วก็ อันนี้เป็นสาย VCT นะครับ ก็เดี๋ยว ลองดูครับรอดู นะครับผมเดี๋ยวจะติดตั้งก่อนนะครับผม ครับ ก่อนจะลงปั๊มแล้วก็มาเทสดูก่อนนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับผม แต่ผมเทสไปแล้วนะครับรอบหนึ่งกับแบต24 โวลต์นะครับ อันนี้เทสกับแผงนะครับผม ก็แรงอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่ากินกระแสเท่าไหร่นะครับ นี่ครับกินกระแสอยู่ที่ 5.6 แอมป์นะครับผม ใช้แผง300 วัตต์นะครับ1แผงต่อตรงเลยนะครับผมนี่สายแผงเนาะ แผงอยู่บนหลังคานะต่อมาเลยครับ ต่อเข้านี่เลยนะครับแล้วก็ ลงใส่เบเกอร์นะครับอันหนึ่งแล้วก็ นี่ครับ 3.7 แล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็ปั๊มทำงานได้นะครับเดี๋ยวก็ จะลงปั๊มนะครับอันนี้เป็นปั๊ม250 วัตต์นะครับ24 โวลต์นะครับ ต่อตรงจากแผงปั๊มแปลงถ่านนะครับผมเป็นปั๊มราคาประมาณ 1,400 นะครับรวมส่ง อันนี้สั่งมาจาก Lazada เนาะเดี๋ยวลงเสร็จจะมา อันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่าลงเสร็จเดี๋ยวไปลงปั๊มแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับวันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับจะพามา เทสปั๊มนะครับผมนี่ดูท่อกันนะครับต่อขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ต่อไปนู่นนะครับนี่ หย่อนลงไปที่21นะครับ21 เมตรประมาณ21 เมตรเนาะ เพราะว่ามันมีเหล็กไอ ตัวโยกครับมันหล่นลงไปมันก็เลยหย่อนได้แค่นี้นะครับ เป็นปั๊ม24 โวลต์นะครับ250 วัตต์นะครับ ใช้แผง300 วัตต์นะครับต่อตรงๆนะครับ1แผงตอนนี้แดด 10 โมงกว่านะครับเดี๋ยวจะมา เปิดปั๊มให้ดูนะครับว่าจะไหลแรงหรือเปล่า นี่ครับท่อไปเปิดปั๊มก่อนครับผม เบเกอร์นะครับนี่ต่อเบเกอร์อย่างเดียวมีไฟมาจาก ปั๊มนะครับนี่ไฟแผงก็เปิดเบเกอร์ครับ ปั๊มทำงานแล้วนะครับ รอดูน้ำครับ นี่ครับน้ำ ไหลแล้ว เป็นปั๊มแปลงถ่านนะครับ ราคาจะถูกหน่อยไม่เหมือนพวกปั๊มบัตเลต ก็แต่อาจจะใช้ได้ไม่ค่อยนานนะครับต่อเนื่อง ก็จะ กะว่าจะปั๊มประมาณวันละชั่วโมง2 ชั่วโมงพอแล้ว นะครับจะปั๊มเฉพาะช่วงแดดแรงๆครับแดดจะจัด กระแสไฟจะได้นิ่งๆเลย นี่ครับน้ำ นี่ครับน้ำไหล อันนี้รองใบไม้นะ ที่ต้องทำอย่างนี้เพราะว่าน้ำมันเป็นน้ำ สนิมนะครับสนิมมันเยอะก็เลยต้องให้มันผ่านอากาศหน่อย แล้วก็เอามาพักในนี้นะครับไว้อาบ ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าเนาะก็เลยต้องใช้แบบนี้นะครับ ของบาดาลนี่เป็นของหลวงที่เขาเจาะให้ นี่ครับเดี๋ยวให้ดู นี่ครับตามนี้เลยเห็นหรือเปล่า เนี่ยเจาะเมื่อปี55เนี่ย ประมาณน้ำ6 คิวหรือเปล่า ลึก42ครับ ระดับน้ำคงที่9 เมตรระดับน้ำลด25 เมตรนะครับแต่ว่า ไอ้เหล็กตัวโยกนี้มันหล่นลงไป ทำให้ระดับบอย ที่หย่อนปั๊มได้มันเหลือแค่21นะครับ21 เมตรนี่ก็ต่อท่อ เนี่ยแผง300 วัตต์นะครับ1แผงต่อตรงเลย ผ่านเบเกอร์ตัวเดียวนะครับจะเปิดใช้งานตอนมีแดดเท่านั้นนะครับผม แนะนำเปิดที่
9:30นะครับ 9:30ต้องดูฟ้านะครับถ้าฟ้าโล่งก็เปิดได้เลย 9:30กระแสไฟมันจะได้นิ่งๆหน่อย แล้วก็ต้องคอยดูด้วยนะครับก็ สัก2 ชั่วโมงก็ปิดเพื่อพักปั๊มเพื่อให้มัน คิดว่าน่าจะยืดอายุได้สักหน่อยนะครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ